การล็อกดาวน์กรุงเทพมหานคร ถ้าสภาวะอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตจริงๆไม่ว่าจะเป็นจำนวนเตียง ไอ ซี ยู ที่ลดน้อยถอยลง จำนวนเตียงตกค้าง ประชาชนที่รอเตียงเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อผู้ป่วยอาการหนักเพิ่มมากขึ้นแบบทวีคูณ มากกว่าจำนวนผู้ที่หายป่วยกลับบ้านและมีแนวโน้ม เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆการล็อกดาวน์ ก็เป็นมาตรการที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่า จะหลีกเลี่ยงได้หากรัฐบาลเตรียมตัวและใช้งบประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านได้ดีกว่านี้ก็ตาม แต่ณวันนี้ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ รัฐบาลก็ต้องควรชี้แจงและเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดให้ประชาชนได้เห็นถึงความจำเป็น และที่สำคัญที่สุดคือมาตรการล็อกดาวน์ต้องมาควบคู่กับมาตรการการเยียวยาอย่างสมเหตุสมผลตรงไปตรงมา กับทั้งประชาชนและผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะการเยียวยาค่าเช่าตามจำนวนวันที่มีการล็อกดาวน์ ไม่แปลกใจครับที่ประชาชนจะไม่เห็นด้วยกับการล็อกดาวน์ของรัฐบาลและมีแนวโน้มคัดค้าน และอาจไม่ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เพราะที่ผ่านมารัฐบาลหลีกเลี่ยงที่จะใช้คำว่าล็อกดาวน์มาโดยตลอดแต่ใช้คำว่ามาตรการเข้มงวดซึ่งนั่นก็คือมาตรการกึ่งล็อกดาวน์นั่นเอง แต่รัฐบาลหลีกเลี่ยงที่จะเยียวยาให้กับประชาชนมาโดยตลอดการเยียวยาที่เกิดขึ้นไม่ใช่การเยียวยาทางตรงไม่ได้มีการจ่ายเงินสดให้กับประชาชนอย่างถ้วนหน้า ไม่เคยเหลียวแล ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี พ่อค้าแม่ขายคนที่หาเช้ากินค่ำและหาค่ำกินเช้า ปล่อยให้พวกเขาต้องเผชิญกับการดำเนินชีวิตการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตามยถากรรม นี่จึงไม่แปลกใจที่ประชาชนจะไม่เห็นด้วยและต่อต้านการล็อกดาวน์ พรรคก้าวไกลยืนยันครับว่าการล็อกดาวน์ถ้าจำเป็นก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่รัฐบาลต้องเร่ง ดำเนินและออกมาตรการเยียวยาให้กับประชาชนและผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อย่างเร็วที่สุดและสมเหตุสมผลที่สุด เพื่อให้ประชาชนให้ความร่วมมือกับการควบคุมการระบาด สาม รัฐบาลต้องประกาศให้ประชาชนทราบถึงภารกิจที่ชัดเจน ว่ารัฐบาลจะเร่งดำเนินการอะไรในช่วงที่มีการล็อกดาวน์ เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมและรู้ว่า รัฐบาลจะทำอะไรในช่วงที่มีการล็อกดาวน์ เพราะหากมาตรการที่จะดำเนินการไม่มีความชัดเจน การล็อกดาวน์ก็จะเป็นความสูญเปล่าและเกิดความสูญเสียกับประชาชนอย่างที่ไม่ควรจะเกิด มาตรการที่ผมขอเรียนย้ำอีกครั้งระหว่างการล็อกดาวน์ รัฐบาลควรเร่งหาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เบื้องต้นเพื่อฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเสียก่อนเพื่อให้เขาลดความเสี่ยงในการปฏิบัติงานลงและมีขวัญและกำลังใจกำลังใจในการทำงาน เพราะพวกเขา คือขีดความสามารถของระบบสาธารณสุขที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ สอง เร่งตรวจเชิงรุก รัฐบาลต้องปรับทัศนคติตัวเองเสียใหม่ การพบผู้ป่วยการตรวจเชิงรุกที่เข้มข้นและพบผู้ป่วย นั้นเป็นข่าวดีไม่ใช่ข่าวร้าย เพราะนั่นหมายถึงว่ารัฐบาลได้นำเอาผู้ป่วยที่ยังมีอาการเบาบางมารักษาอัตราการเสียชีวิตก็จะลดลง เราสามารถรักษาชีวิตของประชาชนเราได้เพิ่มมากขึ้น และในขณะเดียวกันก็จะสามารถควบคุมการระบาดป้องกันไม่ให้พวกเขาแพร่กระจายโรคไปยังสังคมและคนที่เขารัก อย่างไรก็ดีรัฐบาลควรเร่งมาตรการ ในการ ให้ประชาชนที่มีอาการไม่มากนักอาการเบาบางหรือไม่มีอาการและพักอาศัยอยู่คนเดียวตามลำพังให้สามารถกักตัวรักษาตัวเองที่บ้านหรือ Home Isolation ได้ โดยมีระบบในการรายงานความคืบหน้าให้กับแพทย์เจ้าของไข้ทราบมีระบบ ฉุกเฉินที่จะไปรับเขามายังโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวเมื่ออาการเขาหนักขึ้น มีระบบ telemedicine หรือการแพทย์ทางไกล ที่สามารถจ่ายยาหรืออนุญาตให้หมอจ่ายยาเพื่อดูแลรักษาเขาเมื่อเขายังมีอาการไม่หนักมากนัก รวมทั้งมีระบบในการจัดส่งอาหารให้กับพวกเขาเพื่อให้เขาได้กักตัวอยู่ที่บ้าน ได้อย่างมั่นใจและมีอาหารได้รับประทาน ในท้ายที่สุดนี้ครับสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งดำเนินการใน สามถึงสี่ วันนี้ก็คือ วันนี้วัคซีน ที่มีความหวัง กับคนกรุงเทพและประชาชนคนไทย ก็คือวัคซีนชนิด viral vector ที่เรามีอยู่คือ แอสตราเซเนกา ในเดือนมิถุนายน การส่งมอบจากจำนวนที่รัฐบาลได้รายงานเอาไว้ต้องมีการส่งมอบทั้งสิ้น หกล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน โดส ณ ขณะนี้ ส่งมาได้แล้ว สี่ล้านสองแสนสองหมื่น โดส ประกอบไปด้วยวันที่หนึ่งมิถุนายน สองแสนสี่หมื่น โดส วันที่สี่ หนึ่งล้านแปดแสน โดส วันที่สิบหก หกแสน โดส วันที่สิบแปด เก้าแสนแปดหมื่น โดส และวันที่ยี่สิบสี่ อีก หกแสน โดส รวมกันส่งมอบมาแล้วทั้งสิ้น สี่ล้านสองแสนสองหมื่น โดส ยังเหลืออีก สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน โดส กับเวลาที่เหลืออยู่หากนับวันนี้ด้วยก็เหลืออีกสี่วัน พรรคก้าวไกลจึงขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะประธานศูนย์ศูนย์อำนวยการ จัดการวัคซีนแบบ single command ผู้อำนวยการสบคกรุงเทพและปริมณฑล และผู้อำนวยการสบคและนายกรัฐมนตรีตลอดจนเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติรวมทั้งได้รวบอำนาจในพรบทั้งสามสิบเอ็ดฉบับไว้กับตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนให้เร่งติดตามวัคซีนแอสตราเซเนกาอีก สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน โดสมาให้ทันภายในวันที่สามสิบมิถุนายนอย่างเร็วที่สุดเพราะนี่คือความหวัง ในการสกัดกั้นการระบาดของโควิด ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในท้ายที่สุดครับ ความห่วงใยของพรรคก้าวไกล ที่มากขึ้น เกิดจาก การทราบแนวคิดและวิธีคิดของรัฐบาล จากการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ระบุเอาไว้ตอนหนึ่งว่าการล็อกดาวน์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นะฮะ โดยปล่อยให้ประชาชนเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ความเห็นในทำนองที่ว่าจะช่วยลดการแพร่ระบาดได้ และแก้ปัญหาเตียงไม่พอได้ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อ้างว่าหากติดโควิดก็จะมีเตียงที่โรงพยาบาลต่างจังหวัด ซึ่งพรรคก้าวไกลยืนยันว่า เป็นวิธีคิดที่ขาดสติปัญญาอย่างมาก และการกระทำดังกล่าวไม่ใช่การล็อกดาวน์ แต่เป็นการกระจายโรคให้ระบาดไปยังทั่วประเทศ จึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งปรึกษาหารือกับผู้เชี่ยวชาญ และยุติวิธีคิดที่โง่เขลา เช่นนี้โดยพลัน
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ